สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริมาเตรียมธนะ วันนี้จะมาขอแนะนำข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนเพียงหลวง สิบหก โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้
โรงเรียนเพียงหลวง สิบหก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันโรงเรียนเพียงหลวง สิบหก บริหารงานโดย นายสุริยาสมฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเพียงหลวง สิบหก และนายเสกสรรอินทวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเพียงหลวง สิบหก มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน
มีหัวหน้าด้านการบริหารงานจำนวน สี่ ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง นางสาวสิริมาศ เตรียมธนะ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ สอง นางสาวชมัยพร วงศ์วุฒิ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ สาม นางสาวนับดาว ปัญญติ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล สี่ นายอาทิตย์ แซ่ลิ้ม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป และในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามเป้าหมาย ได้ดำเนินการบริหารงานทั้ง สี่ ฝ่าย มีดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ ได้ดำเนินการประชุมวางแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ร่วมกับผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานวิชาการ ให้มีความสอดคล้องกับโครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูผู้สอนได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามรายวิชาที่สอน และได้วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลของแต่ละชั้นเรียน ที่จะส่งผลให้พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการจัดทำคู่มือการวัดผลประเมินผลของสถานศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้มีคุณภาพ อีกทั้งยังส่งเสริมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องดนตรี และฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่ผู้เรียนได้เรียนรู้ ผู้บริหารมีการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของครูให้มีคุณภาพ พร้อมทั้งส่งเสริมให้ครูได้จัดทำวิจัยทางการศึกษา พี แอล ซี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้น และสถานศึกษาได้รับความร่วมมือในการพัฒนาและส่งเสริมการศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง และหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ มาโดยตลอด สอง ด้านการบริหารงานงบประมาณ ได้ดำเนินการวางแผนการใช้งบประมาณ การบริหารการเงิน บัญชี และพัสดุ ซึ่งได้เข้าร่วมการอบรมจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ ห้า ปี และแผนปฏิบัติการประจำปี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ และได้นำมาประชุมร่วมกับคณะครู ในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ ห้า ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน ดำเนินการทางการเงิน โดยมีการจัดทำใบเสร็จรับเงิน และทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ เป็นต้น และได้มีการดำเนินงานพัสดุ ประกอบไปด้วย การจัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สิน การดำเนินการด้านจัดซื้อจัดจ้าง และรายงานผลพัสดุประจำปี ซึ่งได้เข้าร่วมการอบรม เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี อีกทั้งการบริหารงานงบประมาณ ได้มีการระดมทรัพยากร จากหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้เข้ามาสนับสนุนในด้านการจัดการศึกษาให้กับสถานศึกษา เช่น ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงราย สุพรรณนิมิตแห่งประเทศไทย เป็นต้น สาม ด้านการบริหารงานบุคคล ได้ดำเนินการจัดระบบบริหารงานบุคคล โดยการวางแผนจัดทำคำสั่งปฏิบัติงาน จัดทำโครงการในการพัฒนางานบุคคลเป็นประจำทุกปี มีการจัดทำแบบบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ทุกรอบปีงบประมาณ และได้คำนึงถึงการปฏิบัติงานของบุคลากร การลงเวลาปฏิบัติราชการ สรุปวันลา ส่งเสริมให้ครู มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและสังคม ให้ครูได้มีการวางแผนการพัฒนาตนเอง จัดทำแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan เพื่อเข้ารับการพัฒนางานด้านต่างๆ ที่จะนำมาพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป ได้ดำเนินการวางแผนพัฒนาด้านระบบสารสนเทศ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน การได้รับทุนการศึกษาของนักเรียน จากหน่วยงานต่างๆ การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา ทั้งในการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาระยะ ห้า ปี การประชุมวางแผนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงภาคีเครือข่าย ซึ่งการบริหารทั่วไปได้มีระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา โดยมีเจ้าหน้าที่ธุรการในการรวบรวมเอกสารต่างๆอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการปฏิบัติงาน และยังคำนึงถึงการดูแลความปลอดภัยของสถานศึกษา สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ระบบสาธารณูปโภคให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน เพื่อป้องกันภัยด้านต่างๆ มีการวางแผนพัฒนางาน กิจการนักเรียนให้มีความเข้มแข็ง โดยจัดตั้งบุคลากรในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับแกนนำสภานักเรียน และมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาในรูปแบบออนไลน์
จากที่ทุกท่านได้รับชมการบริหารงานของทั้งสี่ฝ่ายไปแล้ว ต่อไปนะคะ จะพาทุกท่านมาชมการดำเนินงานนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ ตามลำดับข้อต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยมีวิธีการดำเนินการคือ หนึ่ง อบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนหน้าเสาธง กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมและโรงเรียนสุจริต สอง ส่งเสริมด้านการอ่าน โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ หน้าเสาธง และกิจกรรมเสียงตามสาย และส่งเสริมการใช้ห้องสมุด สาม ปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ที่ทันสมัย โดยมีการจัดทำปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา อีกทั้งมีการนิเทศหลักสูตรนั่นเองค่ะ สี่ การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โดยโรงเรียนได้จัดการศึกษาแบบเรียนรวม ได้วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำแผน ไอ ไอ พี ไอ อี พี ห้า การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โดยทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนแข่งขันทักษะวิชาการ เพื่อสนับสนุนความสามารถที่หลากหลายของผู้เรียน และกิจกรรมการเข้าค่ายวิชาการ การจัดกิจกรรมประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ได้ดำเนินกิจกรรมสภานักเรียน โดยส่งเสริมทักษะการทำงาน และยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันของผู้เรียน เจ็ด การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียนในด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร กิจกรรมส่งเสริมครูผู้สอนใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เก้า เสริมสร้างทักษะอาชีพและมีรายได้ระหว่างเรียน โดยได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมฐานการเรียนรู้ หก ฐานของโรงเรียนเพียงหลวง สิบหก สิบ การส่งเสริมการจัดการการเรียนรู้แบบ Active Learning และการวัดประเมินผลในชั้นเรียน ด้วยครูผู้สอนได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และการจัดทำสื่อการเรียนรู้แบบ Active Learning สิบเอ็ด หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง Soft Power โดยโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา และกิจกรรม To be Number One รวมถึงกิจกรรม หก ฐานการเรียนรู้ สิบสอง ความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยได้ดำเนินงานในการปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่และปรับปรุงภูมิทัศน์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานของโรงเรียนเพียงหลวง สิบหก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดท้ายนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านกดไลค์ทางเพจ Facebook ของโรงเรียนเพียงหลวง สิบหก ตามข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ